It all. Falsify the life you're hiding, just to get, get away from it all. But the truth we pursue as we all beg you to kill the lights, kill the after, kill the entrance.
โอเคนะครับ วันนี้เราอยู่ในรายการ FirstDerick Chanel ผมเฟิร์สนะ ในเกม Minecraft กับโปรเจกต์ Minecraft Hunter นั่นเอง ซึ่งตอนนี้เราอยู่กันใน part ที่ ยี่สิบแปด นะครับผม ใช่ part ที่ ยี่สิบแปด เนาะ พอ part ที่ ยี่สิบเจ็ด คือเราทำไอ้เนี่ยไอ้ปีกด้านหลังผมไปแล้วนะครับ ก็ตามสัญญาเนาะ ก็คือ part นี้ผมจะไปที่ไอ้ End City นะครับ รอโอเค ก็คือ part นี้นะครับ เราจะบินตามหา End City นะครับผม เพราะเรามีปีกแล้ว อ่า แต่ข้อเสียนะครับของปีกก็คือเราต้องมีอาหารเยอะๆนะครับ เพราะการบินครั้งหนึ่งมันใช้อาหารด้วยนะครับ ปั๊บ โอเค เงา นะครับผม กันท่านผู้ชมมองไม่เห็นเนาะอ่า Night Vision เผื่อไว้นะครับผม ก็ตอนนี้ผมเตรียมอาหารมาเยอะเลย เนื้อหมูเงี้ยเต็มเลยนะครับผม อ่า แล้วก็ที่เตรียม Ender Pearl มาเพราะว่าถ้าเกิดบินแล้วจะร่วงเงี้ยใช่ไหม ถ้าเกิดสมมุติว่าบินอยู่แล้วจะร่วงนะครับ ผมก็จะปาลงพื้นได้เลยนะครับผมตามนั้นอ่ะอุ้ยบินสูงเกิน หา นั่นใช่ป่ะ ไม่ใช่หรอก ตรงนี้ก็ไม่ใช่ คือมันหายากนะครับ ต้องเข้าใจด้วย ผมก็เลยต้องลงมอดปีกเนาะ อ่า อันนี้ไม่นับว่าเป็นไอ้นั่นนะ คือมอดปีกนะครับ ไม่ได้นับว่าเป็นวิทยาศาสตร์เนาะ ถ้าเป็นพวก jetpack อันนั้นผมจะนับว่าเป็นวิทยาศาสตร์ แต่อันนี้มันแฟนตาซี เพราะว่ามันเป็นผง fairy นะครับผม เอาจริงๆ pixie dust ก็ถ้าเรากินไปมันก็ทำให้เราบินได้เหมือนกันนะ คือลอยอะแต่ไม่ได้ขนาดบินแบบนี้นะครับผม ตอนนี้คือผมจะหาไปเรื่อยๆนะ ตาม step อ่า แต่ที่แน่ๆคือเดี๋ยวผมรีบเอาเนื้อหมูมาวางติดตัว ไม่งั้นเดี๋ยวร่วง เพราะว่าเห็นไหมหลอดอาหารเราลดไวมากเลย เวลาเราใช้ปีกนะครับผม อ่า คือต้องหาไอเรือลอยได้อะมันจะมีอีไลท่าอยู่ มันจะมีอีไลท่าแล้วก็มีไอ้นั่นอะ shulker นะครับ ซึ่งอันนั้นผมต้องใช้เนาะ บินหาเรื่อยๆ เงยหน้าคือบินขึ้นนะครับ ก้มลงคือบินลงเนาะ ซ้ายขวาก็เหมือนปกติ ซ้ายก็คือหันไปทางซ้ายก็คือซ้าย หันไปทางขวาก็คือขวา นะครับ ว่าไปปีกมันมี durability ด้วยเนี่ย เดี๋ยวผมดูกันนะอันนึง เนี่ย ปีกมันมี durability ด้วย แต่ว่าคือต้องรีบหาเลย ไม่งั้นก็ ถ้าปีกพังขึ้นมาก็อีกเรื่องนึง เพราะผมไม่ได้เอาปีกมังกรมาลืมนะครับ ดันเผลอเก็บไปแล้วก็ไม่ได้เอามาด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาหารจะหมด อาหารจะหมด อาหารจะหมดแล้ว อ้าว อุ้ยเกือบแล้วมั้งน่ะ นี่แหละสาเหตุที่ผมเอา Ender Pearl มาด้วย นะครับ เวลาล่วงก็ปาเงี้ย แล้วก็กดบินต่อได้ คือช่วยได้เยอะ ทำไมหายากจังเลย มันไปไหนหมด พวกเรือพวกปราสาทต่างๆอ่ะ กินอาหารนั่น ลงจอดกันไหม ลงสักหน่อยแล้วกัน นะครับผม ลงจอดกัน ก้มลง ดูบาริตี้เหลือเยอะอยู่ อันนี้ก็เดินเนาะ นะครับ ฮึบ คือถ้า จะบินนะของผมจะตั้งปุ่มตัว P นะครับแต่ของคนอื่นจะตั้งเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่ นะครับผม อันนี้มันก็แล้วแต่คนแหละ ต้องบินหาให้ทั่วเลย อ่า ก็เร็วๆนี้ผมอาจมีโปรเจกต์ Don't Starve นะครับผม ก็จะเป็น Don't Starve Together เนาะ อุ้ยเจอแล้ว เจอแล้วครับท่านผู้ชม อ่า เร็วๆนี้ก็จะเป็นโปรเจกต์ Don't Starve Together นะครับ ถ้าเกิดอันนี้จบอะนะ อาจจะยังไม่ทำ Minecraft อันอื่น นะครับผม ตอนบินอาจเวียนหัวหน่อยนะ อ่า ผมจะตั้งว่า End Castle นะครับ ก็คือ โปรเจกต์หลังจากนี้ก็จะเป็น อ่า เขาเรียกอะไรนะ Don't Starve Together นะครับผม ผู้ระดับตีได้ อืออืออือ คือถ้าเราโดนเราก็บินแค่นั้นเอง นะครับ แต่อันนี้คือของผมมันไม่มีปัญหาเพราะว่าเรามีปีกไง ในเวลาปีกอะตกจากที่สูงมันไม่เลือดเลือดมันไม่ลดนี่เมื่อกี้เห็นปะ ที่นี่จะมีอีไลท่าของมัน ถ้าไปหาเรือมันก็จะมีหัว Ender Dragon ด้วย นะครับผม ชึบชึบก็ผมทำการเปลี่ยนเน็ตบ้านแล้วเนาะก็หวังว่า รอบนี้มันจะ อัปโหลดอะไรได้เร็วขึ้น นะครับ อันนี้คือหวังว่านะ เห็นไหมตอนลงไม่เจ็บด้วย แล้วผมจะลงมาทำไมเนี่ย คือลงมาเหมือนปีกมัน คือปีกมันทำให้เราไม่ได้รับ fall damage นะครับก็คือ damage จากการตก แกบังคับฉันเองนะ คือเราจะไม่มี ติด อ่า levitation นะครับ แต่ว่าตกลงมาก็จะไม่โดน damage อืมยิงทิ้ง อันแน่เห็นนะ ยิงหมดอะ ในนี้ไม่มีของใช่ไหม หรือมี แต่จากที่ดูน่าจะไม่มีอันนี้เอาไปนั้นได้ไหม ได้ครับเองก็ได้อันนี้จริงๆอะนะหาของมัน ชั้นบนสุดไม่มีนะครับ ฝั่งนู้นไม่มี ต้องมาฝั่งนี้แหละ อ้าวคุณตีผมเองนะ เออกองกองกองของดีเลยเนี่ยกอง อ๋อทำเป็นเหมือนจะเจ็บอะนะ เหมือนผมจะเจ็บอะเหมือนจะเจ็บอะครับ แต่ก็ไม่เจ็บนะ นั่นแน่เนียนเนียนเนียนนะเราอะ มันวาร์ปหนีอยู่ละ ต้องดูจุดที่มันยิงมานะครับ อะไรอะไร มันได้รับ damage อยู่แล้ว ใครมันยิงมาอ่ะ ขยันยิงเนาะ ขออันนี้ด้วยแล้วกัน ถือว่าได้เปรียบอะ ที่มันยิงมาให้อะ เดี๋ยวขึ้นบนก่อนนั่นน่ะ ขึ้นไปด้านบนนะครับ อ่า part นี้ก็จะไม่มีอะไรมากก็แค่หาปราสาทแล้วก็หาปีกอิไลท่าแล้วก็เรือ นะครับผม อันนั้นคือสิ่งที่ผมจะหา นะครับ เสียงมันอยู่บนน่ะ ทนไม่ไหวแล้วบินขึ้นเลยจบ เยอะ เยอะเกินอ่ะ โอ้ยมันทำเราพุ่ง มันทำผมบินมามันนี่เดียว เอื้อ อยู่ดีๆมาโผล่นี่เฉยเลย ผมไม่รู้หรอกนะว่ามันจะมี ปีกอิไลท่าหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆคือผมต้อง โอ้ กล่อง อ่า อันที่เก็บได้ก็จะเก็บนะครับ อันนี้ไม่เอาอะ ซิลท็อตเหรอ อันนี้มีปะไม่มี มาเพื่อเอากล่องมันเนี่ย ดีมาก ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าไอ้พวกนี้ยิงปุ๊บเราก็ลอย เอ่อ อยากรู้หอนี่มีอะไร ยังไงเราก็ไม่ตายละ ไม่ได้รับ damage ด้วย บินขึ้นมาเลยจบ มีของเปล่า มีของเปล่าถามแค่นี้ ดูท่าจะไม่มีนะครับ รออันนี้หายกัน ที่แปลว่าผมต้องทำปีกไว้หลายๆอันแล้ว อืม ประเด็นคือเรามาจากทางไหน อันนี้ก็ต้องดูแผนที่อีกทีนึง อ่า เรามาเจอตรงนู้น แปลว่าเราต้องบินไปทางนี้ เวนแทนแทนแทน ตามหาเรือ คือถ้ามีไอ้นี่แถวนี้ มันก็ต้องมีเรืออยู่แถวเนี้ย นะครับ เท่าที่ผมจำได้นะ บินนี่ เจออีกอันละ สรุปคือมันใช้ อาหารนะครับ ใช้หลอดอาหาร แต่ไม่ได้ใช้ธรรมดานะ ใช้เยอะเยอะ ลงนี่เลยมา มันต้องมีของดีบ้างเนี่ย เออ mending อันนี้หาอยู่ ต้องการของที่มัน enchant mending นะครับ เพราะเวลานั่นมันจะ ก็โอเคอะ เพราะเวลา ของมัน ได้รับ damage มันก็จะฟื้นฟูเองนะครับ อันนี้ก็มีนี่หว่า อันนี้มี mending ด้วยฮะ Unbreaking สาม Efficiency มี mending ด้วยเนี่ย ดาบอะดาบมี knockback แมว อันลูกพวกนี้เราตีทิ้งได้นะ โอเค ไปเลย อาจเว้นหัวหน่อยนะครับ เวลาผมบินเนาะ ก็ขออภัยด้วย part นี้อาจ เวียนหัวกันเยอะหน่อย บินหาของมันก็เงี้ยแหละ อะไรอะ ล่วงอีกใช่ไหมอืม เกือบตายแล้ว คือเวลาบินเนี่ยเราต้องคอยดูหลอดอาหารนะครับ ตลอดเวลา ตอนนี้ที่ผมตามหาคือเรืออย่างเดียวเลย เราต้องเงยหน้าขึ้นสูงๆไว้ เห็นไหมมีเสียงลมเวลาบินนะ เอามองแล้วไม่เห็นแล้ว อะไรคือมอง ก็สมควรจะมองไม่เห็นแหละ บินสูงเท่าขนาดนี้ แหม สูงซะเลยจากพื้นไปไกลเลย โอเค ชุบ หาเอาต่อ เรือบินนะครับ มันจะมีปีกอิไลท่า มี หัว Ender Dragon นะครับ ที่เราต้องการปีกอีไลท่าไม่ใช่เพราะว่าผมจะเอามาใช้บินหรอกนะ เพราะว่าปีกนี้มันดีกว่าเยอะ แต่ที่ผมหาเพราะว่ามันต้องใช้ในการทำ Tiny Mob Farm นะครับ อ่า แล้วก็ถ้าเกิดโปรเจกต์นี้ คือหยุด รออัปเดตใช่ไหม ผมก็จะไปทำเกมอื่นก่อนเนาะ เพราะว่า ยังไม่อยากจะมาลง mod ใหม่อ่ะ คือถ้าเกิดทำ Minecraft มันก็ต้องลบแล้วลง mod ใหม่นะครับ อ่า เอาจริงๆมันก็ลบได้แหละ ผมก็จัดหมวดหมู่ไปได้นะครับ แต่ว่าก็อยากทำเกมอื่นบ้างเนาะ อ่า แต่สำหรับใครที่อยากเห็น Minecraft พวกโปรเจกต์ใหม่ๆ หลังอันนี้มันหยุดแล้วรออัปเดตนะครับ ก็บอกได้ ก็เดี๋ยวอาจจะทำให้ ถ้าเกิดมีคนต้องการเยอะเนาะ แต่ที่ผมคิดไว้คือทำ Don't Starve นะครับ อ่า เดี๋ยววันนี้วันศุกร์เนาะ อ่า วันอาทิตย์ผมก็ไปอบรมอีกนะครับ ก็ตามเดิมเนี่ย งั้นตอนนี้บินมานานยังไม่เจอเลยนะเนี่ย เรือมันหายไปไหนเนี่ย มันจะไม่มีเรือเลยมันก็ไม่ใช่เรื่องนะเนี่ย อืม หลอดอาหารก็จะหมดอีก บินประคองไว้พยายามไม่ให้สูงเกินไปแล้วก็ต่ำเกินไป อืม แล้วเรือมันไปไหนหมด หาเรืออย่างเดียวเลยนะเนี่ย เพื่อปีกอีไลท่า เอาจริงๆมันมีมอดครับอีไลท่าก็ได้นะครับ แต่ว่าอยากจะพาท่านผู้ชมมาหาก่อน คือถ้าเกิดเจออีไลท่าอันนึงปุ๊บผมจะลง mod craft พวกอีไลท่าทันทีนะครับ นี่คือแค่พามาดูก่อนนะ เพราะว่าการที่เราจะมานั่งหางี้ทุก part เวลาจะ craft ของมันก็ไม่ใช่เนาะ มันก็ต้องมีลง mod craft บ้าง อย่าง name tag เนี้ยผมก็ craft นะครับ ลง mod craft เอาบินมาได้สักพักแล้วนะ โอ้ map มันก็จะเป็นงี้นะครับ ก็จะกระตุกหน่อยๆเนาะ เพราะว่า คือมันเอาง่ายๆมันก็จะกระตุกหน่อยๆ เพราะว่าเราเปิด map นะครับ มันก็ต้องโหลดอะเนาะ คือมันก็ต้อง regen map อะ คือมันเรียกไงอะ generate map อะนะครับ โอ้ เจอนี่อีกแล้ว เฮ้ย นั่นมัน เรือบิน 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 เจอแล้วครับ จังหวะนี้ เงียบ เจอชักเกอร์ด้วย เอามานะงั้นเอาอะ เจอแล้วนะครับท่านผู้ชมเรือบิน แต่ก่อนอื่นคือต้องเคลียร์ไอ้พวก shulker ก่อน อยู่ไหนบ้างเนี่ย หืม อ่าผมจะ mark ว่า เรือ ลอยฟ้า boat มันใช้กับเรือเล็กรู้สึกใช้ ship เรือ sky ship ต่างนี้ นะครับ มี Instant Heal ไม่ได้ใช้เท่าไหร่เนาะ เรียกว่าไม่ได้ใช้เลยดีกว่านะอุ้ยยิงยิงสกัดได้ บับอืมตีสกัด ไหนดูดิมี mending มั้ย ไม่มีขอ mending ทั้งอันเออ mending เออ อ่า fire protection นะสาม อัน fire protection สี่ อันนี้ของ ได้เหมือนกัน อ่า ก็อันนี้คือปีกอีไลท่านะครับ นี่ มันใส่ได้นะแต่ว่ามันพอใส่แล้วมันจะเป็นเงี้ย นะครับก็คือพอใส่แล้วมันก็จะ เห็นไหมชุดเกราะมันก็จะแบบ อืมแปลกๆเนาะ เอาจริงๆถามว่าผมรู้วิธีใช้เปล่า รู้นะครับก็คือล่อนนี้ นะครับผม ฟึบ อันนี้คือปีกอีไลท่าเนาะ แต่ว่ามันแค่ล่อนลงนะครับ ขึ้นได้แต่ว่ามันต้องบางทีมันมีเวลาจำกัดไงคือแบบ ยกตัวอย่างเช่นเราต้องบูตไอ้นั่นน่ะ บูตด้วยการใช้ดอกไม้ไฟ นะครับผม โอเคได้หัว Ender Dragon มาแล้ว เข้าไปในปราสาท นะครับผม เฮ้ยร่วง เงียบ นะครับก็ อย่างที่เห็นก็คือไม่มีอะไรมากแล้ว อืม เลิกลอยได้ยังเนี่ย โอเค ยิงมาแล้ว อ๋อนี่ไงโอเคเข้าใจแล้ว คือมันมีวิธีดูนะครับ อย่างที่ผมเห็นเมื่อกี้นะ มันมีวิธีดู อันนี้ mending อีกโอ้ย mending เยอะ อันนี้แมวอะ Curse of Vanishing สีแดงรู้เลยว่า คือเดี๋ยวผมจะ สอนวิธีดูนะครับว่า ไอ้ปราสาทอันไหนเนี่ยมีเรืออันไหนไม่มี นะครับ เดี๋ยวยิงอันนี้ทิ้งก่อน รอให้มันลอยก่อน อ่าวิธีดูนะครับผม บินก่อนหนีก่อนวิธีดูนะครับ ก็คือปราสาทมันเป็นงี้ใช่ไหม เดี๋ยวลงก่อน ก็คือปราสาทมันเป็นอย่างนี้นะครับก็อย่างที่เห็นกัน วิธีดูคือปราสาทไหนนะครับที่มีสะพานยื่นออกมาแล้วทำทางอย่างนี้นะครับ ถ้าตรงไปทางสะพานเนี้ยที่เป็นรูปอันนี้นะครับขอบใจมากที่ช่วยอ่าก็ถ้าเกิดเป็นสะพานที่ตรงไปอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดอยู่ตรงสะพานนี้แล้วตรงไปมันจะเป็นเรือนะครับผม ก็ตามนั้น นะครับก็เท่ากับว่า part นี้เราได้ elytra แล้วนะครับผม ก็คือไม่ต้อง อะไรละ ก็คือจบ part ได้เลย นะครับแต่ว่าการจะจบ part แบบนี้มันก็ไม่ใช่อะเนาะ ใครเขามันจบ part กันที่เดียนเขาต้องกลับบ้านดีแล้วเขาจบ part นะครับเพราะฉะนั้น go home ไปที่ portal ก่อน นี่ portal กลับบ้าน ปิ้ว เก่งนะครับ นี่ก็บินขึ้นเลย บินมาเลย เนี่ยพอมีปีกปุ๊บใช่ไหมเราก็ขึ้นไปบนยอดแล้วก็สู้กับ Ender Dragon ได้สบายแล้ว นะครับก็ตามนั้นคือมีปีกแล้วก็สู้กับ Ender Dragon ได้สบายแล้ว งำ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 อ่า งำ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  ให้เรา สงสัยบั๊กนะอืมพอเราวาร์ปมานะครับมันก็เลยมีปัญหานิดนึงไม่นิดอ่ะ อ่า elytra ใช่ไหม นี่ดีกว่า phantom มีปะ ไม่มีนี่ว่า เวอร์ชันนี้ยังไม่มี phantom อืม ก็เอาเป็นว่าสำหรับ Minecraft ใน part ที่ ยี่สิบ แปดนะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดตามกันด้วยนะอย่าลืมแชร์เพื่อนๆดูกันด้วยล่ะ โอ้ไอคอรัสฟุตเราโตแล้ว ก็ part หน้านะครับก็จะ ลุย ทำ Tiny Mob Farm เลยเนาะ part หน้าผมก็จะลุยทำ Tiny Mob Farm นะ มันใช้ทั้งหมด สองอันนะครับ กินได้แล้ว โอเค อ่า แต่ก่อนอื่น ก็คือ part หน้าใช่ไหมเราจะมา โอ้ยคูโรร้องเนี่ย part หน้าเราจะมาลุย Tiny Mob Farm นะครับ เปลี่ยนให้มันเป็นระดับ Ultimate Mob Farm ให้หมดนะครับผม เพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้จบไว้เพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย